ใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติในวันนี้ เทศบาลนครพิษณุโลกโดยสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการจัดหาเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติสำหรับใช้ในบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จึงได้จัดการอบรมช่วยฟื้นคืนชีพและการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติผู้ประสบเหตุได้อย่างถูกต้องตามหลักการแพทย์ฉุกเฉินเป็นการลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตและทราบช่องทางในการส่งต่อโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยอยู่แล้วก็ช่วยกันปั๊ม ก็เรียกรถเรียกอะไรโอ้ตั้งนานค่ะมันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นผัดกันปั๊มยังไงมันก็ไม่ขึ้น แล้วก็รถเรียกแล้วก็ไม่มาสักทีไม่รู้ทำไมถึงช้าก็ไม่รู้มาแต่ไอ้หน่วยอะไรอะ หน่วยอะไรอะที่ กู้ภัยอะก็ไม่มีเครื่องมือ ต้องรอเครื่องมืออยู่อีกรถอีกชุดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยกว่าจะมานะคะแต่ว่าประสิทธิภาพในการเห็นนายกก็ช่วยเขาอยู่ตรงนั้นแหละ พอไอ้เครื่องมือตัวนี้มานะพอเขาวางเสร็จ พอทำอยู่ไม่กี่ทีนะคนไข้ฟื้นไง นายกก็เลยมาคิดว่าโอ้เครื่องตรงนี้มันมีประโยชน์มากเลยเนาะมันให้คนไข้หายใจได้ พอมีเครื่องตรงนี้มาทำอยู่หน่อยเดียวคนไข้ฟื้นขึ้นมา นายกก็เลยบอกว่าเอ๊ะสวนเฉลิมพระเกียรติเราเนี่ยเป็นสวนที่ มีคนมาออกกำลังกายหลากหลายมาก และนายกก็เคยเห็นบางคนก็เป็นลมเป็นอะไรไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เราก็บอกเอ๊ะถ้ามันเกิดเป็น heart มัน arrest อย่างนี้เราจะช่วยไม่ทันมันก็ตายทีอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยทั้งที่มันมีโอกาสช่วยด้วยก็เลยมาปรึกษาดูว่าเอ๊ะเทศบาลเป็นเจ้าของสวนเนี่ย มันก็น่าจะมีเครื่องมือนะเพราะว่างาน เรามีงานเจ้าหน้าที่งานป้องกัน ปลอดภัยของเราอยู่ตรงนั้นด้วย มันก็น่าจะมีเครื่องมือไว้ใช้เผื่อมันเกิดอะไรขึ้นมาเราไม่ต้องไปรอจากที่อื่นเพราะของเราเนี่ยเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวขี่จักรยานอะไรเยอะแยะมันคนแก่คนผู้สูงอายุอะไรประมาณนี้ นี่ซื้อแล้วใครเราจะเป็นคนดูแลรักษา ใครเราจะเป็นคนใช้เครื่องนี้ แล้วเราก็บอกว่าทุกคนแหละที่อยู่ตรงนั้นหรือทุกคนที่ อยู่ในวิถีชีวิตประจำวันที่ต้องเจอเรามีเครื่องมือเราจะได้ใช้เครื่องมือเป็น นี่คนนั้นไม่อยู่คนนี้ไม่อยู่ก็ใช้ไม่เวียนกันนะคะจึงเป็นที่มาของการอบรมในวันนี้นะคะช่วยเหลือท่าน ถ้าเรามีเครื่องมือก็อาจจะช่วย เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ถ้าไม่ได้มันก็ไปเลยนะคะเพราะว่าหัวใจมันไม่ฟื้นมันคือไม่ฟื้นนะคะถ้าไม่ได้รับการกระตุ้นนะคะ
ฝ่ายป้องกันแล้วก็กู้ชีพมีไหมครับมีไหมครับขออนุญาตยกมือขึ้นนิดนึงครับ มีไหมอ่ะไม่มีเนาะนะครับถ้าเป็นเราเรากล้าเข้าไปช่วยไหมครับ เพราะว่าอะไรครับพี่เพราะไม่ปลอดภัยอันตรายนะครับ5 นาที4 นาทีน้อยกว่านี้มีไหมครับ3 นาทีมีไหมพี่ มีเนาะอ่ะโอเคนะครับเอ๊ะทำไมเขาถึงเสียชีวิตนะเมื่อกี้ นะครับในที่เกิดเหตุนี้มีคนอยู่เยอะไหมครับ ผ่านไปแล้ว3 นาทีครึ่งนะครับช่วยกันประเมินที่หน้าของน้องคนนี้นะครับหลังจากทำ CPR คิดว่ารอดหรือไม่รอดครับปึ๊บปั๊บปึ๊บ สุดยอดมากเคสนี้รอดเพราะว่า ขอบพระคุณจากใจครับผมนี่เห็นไหมนี่มุกเราไปปุ๊บไปปั๊บเลยนะรอดเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออย่างนี้เคสนี้รอดเพราะว่าการปั๊มหัวใจแล้วก็ 12% นะครับเนาะโอเคครับเมื่อกี้ปั๊มหัวใจเขาใช้ส่วนไหนของมือในการปั๊มครับทุกท่าน ดังๆพี่ตรงนี้เราเรียกว่า เอาเรียกว่าอะไรครับผมแป๊บนึงนะ search Google ต่อเลยนะครับพี่ <laughs> เราเรียกว่าอะไรดีพี่ อุ้งมืออุ้งมือเนี่ยผมได้ยินแล้วผมได้ยินแล้วแสดงว่าข้างหลังนี่คือมืออาชีพแล้วแฝงตัวมาเรียนวันนี้ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรพี่ สันมือส้นมืออุ้งมือจำสับสนกันมากนะฮะของ
เครียดครับ
โรคเครียดครับผม
ขาดเลือดครับ
ขาดเลือดครับผม
หัวใจเต้นผิดปกติครับ
หัวใจเต้นผิด
นี่ก็ได้เหรอ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากนะ
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือดครับพี่
ผูกคอตายครับ
ผูกคอตายครับพี่
โควิดครับ
โควิดครับพี่
โรคตับครับ
โรคตับ หมอสโตรกใช่ไหมครับสโตรกอันนี้คือตายเยอะมากนะคนไทยนะไม่ตาย 80% นะครับ 80% ก็คือ160 คะแนน นะครับ อันนี้เป็นทดสอบก่อนนะครับ คะแนนให้เรารู้ แล้วก็เอาไว้ในใจนะครับพี่
กดลงไปตรงดีครับดีมองซ้ายมองขวาครับ ดีครับดีดีมากเลย ที่มาดีมากเลยนะครับ การ
เรามาเชิญครับเรียนเชิญครับ